พระจันทร์สีเลือด คือคืนแห่งพลังมืดในความเชื่อโบราณ คืนพระจันทร์สีเลือดจะเป็นคืนที่ห้ามทำพิธีอัปมงคล ห้ามสารภาพรัก ห้ามออกนอกบ้าน ถ้าใครที่ชอบสายพิธีทางไสยศาสตร์ นี่คือคืนทองในการปลุกของหรือว่าเรียกผี ในทางวิทยาศาสตร์ พระจันทร์สีเลือดเกิดขึ้นจริงทางดาราศาสตร์ คือปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง ที่แสงจากดวงอาทิตย์หักเหผ่านชั้นบรรยากาศของโลก จนทำให้ดวงจันทร์กลายเป็นสีแดงเข้มหรือส้มอมแดงคล้ายสีเลือด แต่ในหลากหลายวัฒนธรรมมีความเชื่อว่า พระจันทร์สีเลือดเป็นสัญญาณของหายนะ การล่มสลายของอาณาจักรหรือสงคราม ชาวเอเชียบางกลุ่มเชื่อว่า วันพระจันทร์สีเลือดเป็นวันที่ประตูนรกเปิด วิญญาณผีเร่ร่อน ผีไร้ญาติ จะออกมาเพ่นพ่านไปทั่ว ในทางไสยศาสตร์มีความเชื่อว่า คืนนั้นพลังด้านมืดจะมีพลังอำนาจแรงที่สุด เหมาะแก่การทำพิธีปลุกผีเรียกวิญญาณหรือทำของ ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อโบราณเชื่อกันว่า คู่รักที่สารภาพรักในคืนพระจันทร์สีเลือด จะต้องพลัดพรากจากกัน ส่วนความเชื่อในแต่ละพื้นที่ ประเทศจีนเชื่อว่า มังกรฟ้าจะกลืนกินพระจันทร์ทำให้เกิดสีเลือด ต้องเคาะหม้อเคาะกระทะไล่มังกรให้ปล่อยพระจันทร์คืนมา พระจันทร์จึงจะกลับมาเป็นสีเหลืองดังเดิม ในยุโรปยุคกลางต่างก็เชื่อกันว่า คืนนั้นแม่มดและหมาป่าจะออกล่าเต็มที่ในคืนวันพระจันทร์สีเลือด ใครออกนอกบ้านจะมีโอกาสโดนคำสาป ส่วนความเชื่อของไทยนั้นเชื่อว่า ผีพรายจะมีพลังแรงมากกว่าปกติ โดยเฉพาะผีน้ำและผีป่า ใครอยู่กลางแจ้งมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกผีเข้าสิงได้ง่าย ความเชื่อโบราณ คืนอัญเชิญผีบรรพบุรุษ ชาวไทยโบราณที่อาศัยอยู่แถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาเชื่อว่า คืนพระจันทร์สีเลือด คือคืนที่ผีบรรพบุรุษที่ไร้คนเซ่นไหว้ จะได้รับอนุญาตให้กลับมายังโลกมนุษย์ เพื่อมาหาของกิน ผีเหล่านี้จะโหยหาอาหาร โหยหาชีวิตและความอบอุ่น ถ้าไม่มีใครทำบุญให้พวกเขา พวกเขาจะสิงร่างหรือลากคนกลับไปด้วย คืนสาบานต้องคำสาป ชาวล้านนาเชื่อว่า ถ้ามีคนสาบานในคืนพระจันทร์สีเลือด แล้วผิดคำสาบาน วิญญาณที่สิงสถิตในคืนวันนั้นจะตามล่าคนที่ผิดคำสาบาน การตามล่าจะเริ่มจากเสียงกระซิบที่ติดหู ตามมาด้วยเงาดำคอยตามตัว จนสุดท้ายคนที่ผิดคำสาบานจะตายอย่างประหลาด เช่น หายใจไม่ออก จมน้ำหรือโดนแขวนคอตาย มนต์บ่วงพระจันทร์ ในสายมืดต่างก็เชื่อว่า พระจันทร์สีเลือดเป็นคืนที่ทำมนต์บ่วงได้แรงที่สุด มนต์บ่วงคือมนต์ที่สาปให้คนหลงรักจนวิปลาส หรือสาปให้คนเกลียดกันจนตาย ในพิธีนี้ต่างก็ต้องใช้เลือดสดๆของสัตว์หรือมนุษย์ และเส้นผมหรือเล็บของคนที่จะทำใส่ ถ้าผิดพลาดคนทำพิธีจะโดนของย้อนกลับกลายเป็นบ้า คืนผีพรายขึ้นจากน้ำ ความเชื่อโบราณในภาคกลางว่าไว้ว่า ในคืนพระจันทร์สีเลือด ผีพรายหรือผีที่ตายใต้น้ำจะสามารถขึ้นมาจากแม่น้ำ ทะเลสาบ หรือหนองน้ำได้ ผีพรายจะคอยหลอกคนให้เดินลงน้ำ โดยแปลงร่างเป็นคนที่รัก ญาติในครอบครัว แล้วลากไปกดน้ำจนตาย คืนเปิดประตูนรก ในหลายพื้นที่ต่างมีความเชื่อว่า พระจันทร์สีเลือดเป็นวันเปิดประตูนรกชั่วคราว ทำให้ผีตายโหง ผีอาฆาต วิญญาณเร่ร่อน สามารถขึ้นมาเพ่นพ่านในโลกมนุษย์ได้ และผีเหล่านี้จะคอยมองหาร่างใหม่เพื่อสิงสู่ เพราะไม่อยากกลับนรก เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ